เดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปวางไว้ให้ไหนก็ได้
ไม่เป็นไรหมายถึงว่า
อันนี้คือให้ทีมงานนะคะ
ยังไงเอ่ย อ๋อเดี๋ยวให้เขาถือกันไป
โอเคค่ะ
อืม
พี่แหลม ถ่ายรวม แล้วต่อไปก็เป็นทีมงานสตาฟ
แอดแหละเมื่อเช้า YouTube เป็นอะไรอะคะ
ถ่ายเลย
เมื่อเช้า YouTube อ๋อแบตหมด <laughs> แบตเครื่องหมดนะฮะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมถ้าถามว่าผมทำงานผมเป็นฟรีแลนซ์นะทุกคนผมก็รับงานของผม นะฮะ จะได้ไม่ต้องแบบคือถามบ่อยอ่ะถามบ่อยผมทำงานอะไรนู่นนั่นนี่ ผมพูดจริงๆเลยนะเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ใครจะมานั่งออกบอกออกประกาศปาก <laughs> ถุยจะใครจะมาเป่าประกาศถูกไหม
ให้พี่
ผมมาบอกตลอดว่าผมเป็นฟรีแลนซ์ผมเป็นมานานแล้วแล้วผมก็ยังเป็นอยู่ แล้วจะเอาอะไรกับผม นุ่ม
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอฟรีแลนซ์
แล้วคือยังไงอ่ะผมเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็คือผมโอเคอ่ะผมมีเงินแค่พออยู่พอใช้อ่ะ แล้วผมไม่มีสิทธิ์มาช่วยงานพระศาสนาเหรอ ทุกคนเขาก็มีงานมีการปัดเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ย เขามีสิทธิ์มาช่วยงานพระศาสนาไหม วุ่นวายอ๋อพวกนั้นคือกลุ่มไทจี ผมว่าไทจีเขาก็มีแนวคิดของเขานะวันที่เขามาขึ้นใหม่กับอาจารย์ตั้งนานแล้วแหละ ปีที่แล้วกลางปีหรือไงเนี่ยแหละเขาเคยมาขึ้นแล้วเขาก็มีแนวคิดของเขาอยากจะรวบศาสนาอะไรพวกเนี้ยคือมันเขามีลัทธิของเขาอ่ะปล่อยเขาไป ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านตัวเองอ่ะไม่สร้างเหตุในการสอนคนอื่นเองตัวเองมีแนวคิดที่ดีแทนที่ตัวเองจะบอกสอนแต่กลับไปโจมตีคนอื่นกลับไปหาข้อผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยเหรอลัทธิที่ดีเนี่ยเหรอแนวคิดที่ดี คือแบบ เราอ่ะจะทำอะไรอ่ะเราอ่ะมีเมตตาเราสงสารคนในโลกเราอยากให้ทุกคนในโลกได้ยินความคิดของตัวเองที่มันดีถูกปะ เราก็สร้างเหตุในการบอกสอนดิ ทำเหตุของตัวเองดิไม่ใช่ไปนั่งไล่โจมตีคนนู้นนั่นคนนี้อย่างนี้คนนั้นอย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่สัจธรรมของตัวเองหรือความคิดข้อคิดแนวคิดที่ตัวเองคิดว่ามันดีอ่ะมันจะเจริญอ่ะ มันก็ไม่เจริญเพราะตัวเองมัวแต่เพ่งโทษชาวบ้านมัวแต่โจมตีชาวบ้านถูกไม่ถูก คิดดีพูดดีทำดีแล้วไปบอกสอนสร้างเหตุปัจจัยของตัวเองสิ จะมายุ่งวุ่นวายเรื่องชาวบ้านเขาทำไม จริงไม่จริง
จะทำให้เพื่อนขึ้นมา
ขนาดตัวเองยังไม่รักษาจิตใจที่จะพยาบาทอาฆาตคนอื่นน่ะยังรักษาไม่ได้เลยอ่ะ หยุดดิหยุดอาฆาตพยาบาทเราอ่ะ มีความคิดที่ดีอ่ะผมก็ส่งเสริมนะก็ทำไปสิถ้าทุกคนเขาเห็นว่าดีเหมือนเราอ่ะเขาก็จะมาติดตามเราถูกปะ ไม่ต้องไปไล่โจมตีใครเลยทำเหตุของตัวเองพอ มา ขอบคุณครับ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์ไปต่อบนเกวียนนะฮะทุกคนอาจารย์จะไปต่อบนเกวียนนะ <laughs> เมื่อกี้จัดไป1แมตช์
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
<laughs> จัดไป1แมตช์
บอกแล้วอย่าให้ยายแชล่มของขึ้น
โอ้ย
ไม่ได้โกรธนะพูดแค่ว่าเป็นคนเสียงอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าคือ ชี้แจงเฉยๆชี้แจงเฉยๆ
แต่อย่าถามอีกรอบ
<laughs> ถามอีกรอบก็ไม่ตอบแล้วจ้าเหนื่อยจ้า
อ๋อมาหมดแล้วนะ
เอ๊ะ ขอบคุณนะครับอนุโมทนาด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้น้องๆสตาฟน่ารักมากเลย นี่ เราแอดมินเขาซื้อกาแฟมาฝากผมด้วยแหละ
มีน้องๆที่นั่งอยู่ใครมีสติกเกอร์ที่เสื้อบ้างคะ
แซ่บบอกเลยแซ่บ
ลงใจ
ลงเลยจ้า
ป่ะ เอ๊ะ
ใช่ค่ะแต่หนูไม่ได้ไปต่อใครที่มีสติกเกอร์
อาจารย์ใส่กางเกงในสีอะไรครับเนี่ยยุ่งอีกแล้ว ไม่รู้จ้าไม่ใช่อาจารย์จ้า วันนี้พี่โทก็มานะ
คนที่สองพงศธรคนที่
ไปกินที่มหาลัยต่อไป
สามสิริพร
โอ้ยจริงโอ
เมื่อกี้เห็นว่ากินแล้ว ไม่ได้ไปต่อนะกลับบ้าน
ขอบคุณครับ เอาไม่ไปด้วยกันเหรอ
เพิ่งเลิกงาน6 โมงเช้า
อุ้ยแล้วฝนตกปะเนี่ยคน
6 โมงเช้าเพิ่งเลิกงานแล้วก็เนี่ยมาเนี่ย
โอเคกลับไปนอนกลับไปนอนขอบคุณนะครับครับวันเสาร์เจอกันครับ
ค่ะเจอกันวันเสาร์
นี่เราได้กาแฟ เห็นไหม
นี่เราได้ผลไม้
กาแฟ ไหน
แต่ของอาจารย์
เรานี่คือพวกเรา
ได้มาถือ
17ศิวกร 18อลิสลา
อย่าจริงจังอย่าเครียดนะคะไอ้แหลมเดี๋ยวไม่หล่อนะปล่อยวางครับปล่อยวางครับผมไม่ค่อยคิดอะไรเยอะ ผมทิ้งอารมณ์ทั้งวันผมบอกเลย
คนที่สอง
เพราะว่าการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในความในอารมณ์ใช่ไหมมันก็จะเป็นทุกข์ไง
คนที่สามสิริพร คนที่สี่ตอนนี้
เมื่อเช้า
ขอจานทีละคน
อีก3 กิโลจะถึงอยู่แล้วเอาแต่เสื้อเปียกเลย
เอาต่อต่อ
วันนี้ฝนไล่ฝุ่นนะลูกแหลมนะ
ขึ้นหน่อยจะได้ชุ่มฉ่ำ
ฝนไล่ฝุ่นฮะ
ไม่เหมือนฝนไม่ตกนะ
ไม่ตกครับตอนนี้ไม่ตกมันตกเป็นช่วงๆครับ
เออดีแล้วล่ะ
อันนี้เนาะ
แต่ไม่ได้ขับรถ
เราถาม อยากจะไปอยากรู้กางเกงในอาจารย์ทำไมฮะ ไปยุ่งอีกนะ
แป๊บเดียวแหละพี่พาวิ่งไปมันจอไม่น่าจะนานมาก
คนที่หก
ครึ่งชั่วโมงไหมถึงป่ะ
ติดตามมา
เราแอดน่ารักทุกคนเลยนะครับจริงๆจริงๆเราแอดมินทุกคนของเราเนี่ยน้องแซมอย่างเงี้ยเนี่ย
คนที่เจ็ดนายสิริพร
น้องแซมเขาก็ขับรถมานะครับ
คนที่แปดหมู่
ก็โอ
นี่
ดาว
เค
คนที่เก้าณัฐพลเมืองโค
มาบ่อยน้องแซมมาช่วยเป็นแก๊งพลังเป็นแก๊งพลังนุ่ม
คนที่ 10 วัดสวัสดิ์
ใช่ไร้กระดูก
อะไรกันนะ
คนที่ 11ศิลา
ไก่ KFC อะไรกระดูก
ไร้กระดูกนุ่มไง
ศิลา
อ๋อพลังนุ่ม
อยู่นะ คนที่12 จิรัชยา
โอ้ยกว่าจะเก็ต
คนที่13
แอดแหลมต้องไปเปิดดูไม่ไปหรอกครับก็โดนกระโถนตีกระบาลเอาสิ ย่ามจะมีขายเมื่อไหร่น่าจะกลางเดือนนะ
ต่อไปทิติพงศ์
แอดรออะไรอ๋ออาจารย์เข้าห้องน้ำครับผมอยู่ในห้องรับรองอยู่ตอนนี้เดี๋ยวรอลงพร้อมอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ
ต่อไป
ไลฟ์ต่อเนื่องเลยทุกคนเดี๋ยวไปเจอกับอาจารย์ต่อได้บนเกวียนนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่มจพนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ศิว
พระนครเหนือนะครับ ชื่อยาวๆถ้าสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนที่แบบว่าอาจารย์ลงโทษให้เด็กคัดชื่อมหาลัยอ่ะ <laughs> มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
นี่ชื่อง่ายมากเลย
หนุกหนานนะบอกเลย
สั้นสุด
พวกแอดเคยโดนอาจารย์ตำหนิไหนผมโดนพวกผมมันจะโดนกันบ่อยประจำจะโดนกันบ่อยเพราะว่าใกล้ชิดไงใกล้ชิดอาจารย์จะแบบ จะโดนหนักมากนะฮะแอดหมีพี่หมีนี่โดนหนักสุดเลยเพราะ
อาจารย์ จะใช้ธรรมะด่าทางอ้อม
พี่หมีอยู่กับอาจารย์นานนาน ที่แบบใกล้ชิดสุดๆเลยก็พี่หมีนี่แหละนานอยู่นานมากแกก็โดนมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ
ยายแหลมหัวเราะอร่อย แอดแหลมคนไหนครับคนนี้ไงนี่คนนี้นี่เนี่ยที่อยู่หลังกล้องเนี่ยคนนี้ อาจารย์บรรยายธรรมจบแล้วครับ
พี่หมีเนี่ย
อาจารย์อ๋อเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ แก้วขายเดือนไหนครับแก้วขายเดือนไหนวะ
เดือนหน้าว่า
พี่หมีโดนวีนปิดวาจาไปหนึ่งวัน แก้วรอก่อนเนาะตอนนี้แบบโปรเจกต์เยอะมากเลยนี่ของเต็มบ้านอาจารย์เพราะว่าจะต้องหาคิวไปสถานพินิจให้อาจารย์นะฮะ วันนี้เขาไม่ใช้นิ้วเขาใช้ลม ขอหน้าแอดแหลมเอาหน้าผมไปทำอะไรฮะ ลูกแอดมินทุกคนน่ารักมากเลยนะคะอนุโมทนานะคะแอดแหลมบอกไปเลยว่า7สี <laughs> ใครใส่กางเกงใน7สี มี2อย่างก็คือเป็นสีรุ้งกับกางเกงใน7ตัวนะฮะ
เจ็ดสี
ใส่พร้อมกัน7ตัว7สี
แสง ของแท้ไง
ของพี่แท็กไง พี่แท็กพระรันยูนะฮะกางเกงในใส่รุ้ง
อะไรนะ ไข่หอม
ออกกางเกงในไข่หอม เมื่อวานสั่งหนังสือด้วยค่ะมีลายเซ็นอาจารย์ด้วยไหมคะไอ้แหลม ถ้าสั่งแบบ pre-order จะได้ลายเซ็นสด บวกแห้งแห้งนี่คือเป็นปริ้นนะเป็นลายเซ็นแบบ printing นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสั่งในตะกร้า TikTok เนี่ยจะได้เป็นลายเซ็นแบบแห้งไปนะฮะ ดีจังลูกฉันจบจากพระนครเหนือซะแล้วไม่งั้นเขาคงได้ฟังอาจารย์เบียร์ให้เขาดูไลฟ์สดก็ได้นะคุณแม่คุณแอสแซมนี่แอสแซมอยู่นู่นอุ้ยไม่ใช่อ๋ออยู่นู่น <laughs> ก็ว่าตัวใหญ่ขึ้น
แวะมาแวะมา
อาจารย์มาแล้วไป ไปโคราช23เหรอถ้าไปโคราช23ไปงานเดียวนี่ผมติดต่อกับพี่อีกคนนึงไม่ใช่พี่ออนนะ เดี๋ยวผมดูไลน์ให้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่มจพ.นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขต <laughs> ยาวๆชื่อ วิทยาเขต อะไรนะ จักรพงศ์ภูวนาถ <laughs> ยาวเบื้อยไหมยาวเบื้อย เอากระโถนกลับอย่างกระโถนนั่นไงกระโถนแอดแซมถืออยู่ เอาเหรอ นี่คนนี้ปะเนี่ยลูกชายของคุณพี่อะครับ เดี๋ยวเราอยู่กันที่เกวียนแล้วนะฮะผมจะขออนุญาต วางของก่อน ว้าว เปียกมันเปียกเดี๋ยว เอาขึ้นเกวียนให้อาจารย์ก่อน แล้วมันจะต้องพอสเนาะเดี๋ยวผมต้องกลับกล้องก่อนแป๊บนึง กลับกล้องแล้วก็พอสไลฟ์นะฮะ
คนเข้า
ให้นักศึกษากับบุคลากรครับ
ใช่เขาให้เฉพาะนักศึกษากับบุคลากร คือมหาลัยบางที่คนนอกก็เข้าได้ คนนอกบางที่ก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
อย่างนครศรีนะครับอาจารย์ เขามีคนหนึ่งชื่อพี่หมูเด้งอะนะ เขาบอกว่า
อืม
เขาจะมาเป็นแอดมินด้วยได้ไหมมาช่วยคอยดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะ
โรงแรมว่าง อืม
เขาขับมาจากสงขลานะอาจารย์
อืม
ก็เลยบอกอาจารย์ให้เขา มาด้วยได้ไหมครับก็คือมาเป็นแอดมินเรา
ได้
ได้ใช่ไหม
อาจารย์ ทนายบอกว่าอาจารย์สอนผิดรายวัน ก็แก้ไปสิก็เขาขนาดแก้อยู่แล้วเนี่ยก็ดีกูก็ขอบคุณนะกูพูดผิดตรงไหนก็แก้กูด้วยละกันขอบคุณมากทำงานเป็นทีมไง นี่กูรับเขาเข้าทำงานเป็นทีมนะ ทีมเดียวกันเลยไม่ยากก็กูสอนผิดตรงไหนเขาก็สอนถูกไปเลย เข้าทีมเดียวกันเนี่ยจะไปสนใจจะไปมีปัญหาทำไมดีซะอีกกูสอนผิดออกมาสอนถูกเลยกูชอบทีมงานเป็นหนึ่งในทีมงานกูแล้วนะ ทนายกองทัพธรรมเนี่ย กูต้องขอบคุณทีมงานเขานะอะไรผิดแก้ไขกูเลยถือว่าดีมากเลยแก้เลยแก้ทุกวันยิ่งดีมีเวลาแก้ไหมล่ะ มอนิเตอร์ไลฟ์สดกูเลยกูสอนผิดอันไหนออกมาแก้ทุกอันเลยทุกกระเบียดนิ้วทุกฝีก้าวเลยจะได้ไม่เสื่อมไงเขากลัวว่ากูสอนผิดศาสนาจะเสื่อมก็ถ้าเขาช่วยสอนที่ถูกต้องศาสนาก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองไง ดีอีกขอบคุณใครที่ออกมาช่วยสอนตอนนี้นะอะไรผิดสอนเลย ดีเลยช่วยแก้กูเลยเอาคลิปกูไปตัดแล้วแก้เลยกูยินดีมากช่วยแก้กันหน่อย มันจะไม่ดีได้ยังไงว่าเป็นประโยชน์จะตายหอก กูชอบอนุโมทนาด้วยเลยสาธุ ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาช่วยกันแก้ อะไรกูสอนผิดรีบแก้เลยมาหาคนไหนเก่งๆอย่างเงี้ยออกมาแก้เลยช่วยแก้ ช่วยแก้นะไม่ใช่ช่วยกูด่านะ ให้กูด่าคนเดียวพอแล้วพวกมึงมีหน้าที่ในการแก้พอ มีคนมาช่วยแก้ความผิดข้อความผิดให้จะไม่ดีเหรอดีสิ หนังสือยังพิมพ์ผิดได้นะภาษาอะไรกูจะพูดผิดบ้างไม่ได้ เป็นเรื่องปกติ เด็กแรกเกิด มีกิเลสไหมคะ มันมีหมดแหละมันมีเชื้อแห่งตัณหามันจะไม่มีกิเลสได้ยังไงแต่มันยังปรุงตัวไม่เต็มที่เท่านั้นเอง
ที่โมงเก้าเก้า นั่นราคา
สอนผิดก็มีคนฟังถ้าแก้จะมีคนฟังไหมมียังไงก็มี เขาจะฟังมาฟังกูมากกว่าฟังคนแก้ด้วยซ้ำกูจะบอกให้แก้เยอะๆเถอะแล้วลองดูว่าเขาจะฟังใครแก้เลย ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกฟังฟังใครก็ได้ฟังกูก็ได้ฟังแก้ก็ได้ฟังได้หมดแหละกูไม่สนใจหรอก อาศัยมีสื่อพูดเก่งมึงไม่มีสื่อหรอกกูใช้อะไรกูใช้แค่ TikTok มึงก็เล่น TikTok จะไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่ไลฟ์ล่ะ อาศัยพูดเก่งอะไรถ้ามึงไม่ฝึกให้ตัวเองพูดเก่งบ้างล่ะกูพูดเก่งได้มึงก็ต้องพูดเก่งได้แสดงว่ามึงไร้น้ำยาไม่มีคุณค่าไม่มีปัญญาไม่มีสมองมึงไม่มีความสามารถแล้วมึงจะโทษกูได้ไง นี่มึงอิจฉากูเลยนะอิจฉาว่ากูมีช่องอิจฉาว่ากูเนี่ยพูดเก่งและคำถามคือกูมี TikTok เหมือนกับมึงไหมกูก็มี TikTok เหมือนกับมึงกูก็มีช่องเดียวเหมือนกับมึง มึงพูดได้ไหมล่ะมึงพูดไม่ได้เพราะมึงไร้น้ำยาไง มึงอย่ามาพูดว่ากูพูดเก่งก็มันพูดเก่งดีแต่พูดเก่งแล้วทำไมไม่ไปฝึกล่ะกูไม่ได้พูดเก่งตั้งแต่เกิดนะกูฝึกพูดจนกูพูดเก่งได้ทุกวันนี้ก็เพิ่งมึงมาไร้น้ำยามึงไม่มีความสามารถไง มึงเลยทำไม่ได้แบบกูมึงก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ากูเก่งกว่า ต้องยอมรับให้ได้นะมึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่กูทำกูทำเหมือนกับมึงทุกอย่างแล้วมึงก็สามารถทำได้เหมือนกับกูทุกอย่างแต่แค่มึงไร้น้ำยาในการที่จะทำให้มีชื่อเสียงได้อย่างกูแค่นั้นเอง มึงอย่าคิดว่าชื่อเสียงที่กูมีมาได้ด้วยความฟลุกนะมันมาด้วยความสามารถที่กูทำนะมึง มึงใจเย็น คิดนิดนึงจ้า ก่อนจะว่าคนอื่นน่ะหัดดูความสามารถตัวเองด้วยว่าทำได้อย่างเขาไหม อย่ามาพูดว่าดีแต่พูดเก่งดีแต่มีสื่อมึงก็มีสื่อ กูก็ใช้ TikTok มึงก็ใช้ TikTok แต่มึงใช้ TikTok ด่าชาวบ้านไงมึงใช้ TikTok เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อนมึงใช้ TikTok แต่เรื่องไม่เกิดประโยชน์มึงใช้ TikTok แต่ค่อนแขวะชาวบ้าน มึงใช้ TikTok แต่ทำลายคนอื่นแต่กูใช้ TikTok ในการสร้างสรรค์กูใช้ TikTok ในการสอนคนอื่นกูใช้ TikTok ในการกระแทกกิเลสกูใช้ TikTok ในการแก้ไขความผิดพินคนในโลกกูใช้ TikTok ในการเยียวยาจิตใจรักษาคนที่ตกต่ำตกทุกข์ได้ยากให้เกิดดวงตาเห็นธรรมในการได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วแก้ไขสันดานตัวเองได้กูใช้เกิดประโยชน์มึงใช้ไร้ประโยชน์ไง เข้าใจหรือยัง แล้วเอาจริงๆกูสอนผิดกูไม่ได้สอนผิดตามหลักธรรมนะ เข้าใจใหม่นะกูไม่ได้สอนผิดตามหลักธรรมตามหลักเกณฑ์หลักการหลักของอริยสัจกูไม่ผิดนะ กูแค่จดจำตรงนั้นผิดพูดตกหล่นบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้ ขนาดมึงอยู่กับพ่อกับแม่ทุกวันบางทีพ่อแม่มึงพูดอะไรมึงยังจำตกหล่นเลย มันเป็นเรื่องปกติสัญญามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแต่กูไม่ผิดหลักอริยสัจสี่ เอาสิใครจะเถียงหลักอริยสัจสี่เถียงกับกูได้แต่กูไม่ผิดหลักนี้ แต่ถ้าจดถ้าจำถ้านู่นถ้านี่พระไตรปิฎกตั้ง45เล่มกูจะจำหมดได้ยังไงกูจะจำทุกอย่าง 100% ได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งกูพูดสดแต่คนอื่นไปนั่งเปิดตำราก่อนแล้วค่อยมานั่งพูด มึงว่ามันจะมีใครจะผิดล่ะกูพูดสดกูก็ต้องผิดสิ อีคนนั่งเปิดตำราก็ต้องพูดถูกสิแล้วมึงจะให้กูมานั่งเปิดตำราทุกอันได้ยังไง แต่ก็แก้ไงก็แค่นั้นเอง อะไรที่กูจำผิดจำพลาดก็แค่แก้ไขมันแค่จำผิดแต่หลักการปฏิบัติในใจกูไม่ผิด จะผิดอะไร ไม่มีทางผิดถ้าโดยหลักธรรมไม่มีทางผิดโดยหลักอื่นผิดได้หมดจำผิดจำพลาดจำถูกจำชื่อจำผิดจำเหตุการณ์ผิดจำสถานการณ์ผิดจำชื่อผิดจำบทความผิด ผิดได้ทั้งนั้น ใครจะมาจำหนังสือได้ตรงเป๊ะๆมันไม่มีหรอก เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่เข้าใจ เอาตำรามานั่งพูดให้กูอ่านกูก็อ่านได้มึงเตรียมตัวมาก่อนมึงก็พูดได้สิกูไม่ได้เตรียมตัวมันก็ต้องมีพลาดเป็นเรื่องปกติการพูดสดมันมีพูดพลาดพูดผิดได้เป็นธรรมดา แต่หลักเกณฑ์หลักการหลักใจหลักอริยสัจสี่ไม่ผิดแน่นอน หลักของการปฏิบัติการจำผิดจำพลาดโดยประวัติศาสตร์ไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของมรรคผลนิพพานไม่เป็นผลต่อการพ้นทุกข์ไม่มีผล มึงจะรู้ประวัติศาสตร์อะไรมากมายมหาศาลขนาดไหนแต่ถ้ามึงรู้หลักใจคือหลักอริยสัจสี่มึงรอดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ แต่หลักอื่นมึงรู้ผิดรู้พลาดไม่เป็นผลไม่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพาน มันงงอะไรกันกูไม่เข้าใจ ทำเป็นทางเลือกการแสวงหาสะมากกว่า อาจารย์ไลฟ์สด ที่บ้านวันไหนยังไม่มีเวลาเลย ดูวันนี้ก่อนวันนี้ถ้ากลับเร็วก็อาจจะไลฟ์สดได้ แต่พรุ่งนี้เช้าอาจารย์ก็ตื่นเช้ามืดอีก เพราะต้องไปนครศรีธรรมราช
Morning Time 6 โมง
ออกจากบ้านตี 4เหมือนเดิมเหรอ
ตี 4เหมือนเดิมครับ
ออกจากบ้านตี 4เหมือนเดิมตื่นตี 3ออกจากบ้านตี 4ล้อหมุนตี 4พรุ่งนี้ มันผิดได้เท่านั้นแหละคนเรามันผิดเป็นธรรมดา มึงจะมานั่งจ้องจับอะไรกันนักหนาปัญหาเยอะ หัดจ้องจับผิดใจมึงบ้างใจมึงน่ะมันสวะขนาดไหน หัดจับผิดใจตัวเองซะบ้างใจมึงน่ะจับผิดทันไหมกิเลสตัณหาที่งอกขึ้นมาความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายที่มันงอกขึ้นมาในใจมึงน่ะจับผิดทันหรือเปล่า จับผิดกูเนี่ยไม่ได้ช่วยมึงดีขึ้นนะ จับผิดกูไม่ได้ช่วยมึงรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนะ จับผิดกูไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นนะแต่จับผิดใจตัวเองอะนะ มึงอะจะสามารถเข้าใจตามหลักเกณฑ์หลักการตามหลักเหตุผลแล้วมึงจะสามารถแก้ความทุกข์มึงได้ ไม่ได้จับผิดค่ะแต่แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบก็ดีแล้วถูกต้องแล้ว แจ้งให้ทราบว่าผิดนะถูกต้องแล้วแต่กูไม่ได้เห็นว่าแจ้งให้ทราบกูเห็นว่าเอากูไปนั่งด่า แจ้งให้ทราบหอกอะไร แจ้งให้ทราบเขาแจ้งโดยมารยาทแจ้งโดยความสุภาพเรียบร้อยไม่ใช่เอากูไปค่อนแขวะเอากูไปด่า อย่างเขาไม่ได้ให้แจ้งให้ทราบแต่เขาเรียกว่าด่าให้รู้จ้า อกแตกจะตายกันอยู่แล้วแต่ละคนแต่ละคนนอนหลับกันหรือเปล่ากูอยากรู้
พี่เล็ก พี่เล็กอะครับ เขาซื้อหนังสือ 100เล่ม
เอาไปทำอะไร
ให้อาจารย์แจกแอดมินทุกคน เขาบอกส่งมาที่บ้านอาจารย์แล้ว เขา สั่งแล้วก็ส่งไปที่บ้านอาจารย์เลย
โอ้ยไม่ต้องมั้ง
เขาสั่งไปแล้วครับน่าจะสั่งไปแล้วเนี่ย พี่เล็กสั่งหนังสืออาจารย์ทั้งหมด111เล่ม ให้อาจารย์เอาไว้แจกแอดมิน100เล่มแล้วที่เหลือให้อาจารย์เอาไว้แจก ใครก็ได้ต่อจากนั้นนะครับ
โอ้สาธุอนุโมทนากับคุณเล็กด้วยนะ สาธุสาธุ อนุโมทนาคุณเล็กด้วยซื้อหนังสืออาจารย์111เล่ม แจกแอดมินทุกคนทุกคนเฮพร้อมกันสาธุ
สาธุครับสาธุครับ
แอดมินมึงได้ หนังสือฟรีจากคุณเล็กนะเนี่ยซื้อหนังสือแจกพวกมึงนะ
พรุ่งนี้เราไปไหนนะเทคนิคทุ่งสงปะ
พวกแอดมินน่ะได้หนังสือฟรีนะคนละเล่มนะก็ซื้อให้อะนะ
เทคโนโลยีภาคใต้
คนละเล่ม
อำเภอทุ่งสง
ซื้อทั้งหมด111เล่ม อนุโมทนาคุณเล็กด้วยนะ
เราถึงไหนละ
พระจอมเกล้าเนี่ย
มันกว้างมาก
อนุสาวรีย์รัชกาลที่4พระจอมเกล้า พระจอมเกล้าพระนครเหนือหน่อยครับว่าทำไมการปลงผมของพระต้องใช้ใบมีดโกนแทนที่จะใช้แบตเตอรี่ก็สมัยก่อนมันไม่มีแบตเตอรี่
อยู่หน้าเนี่ยครับที่ทางเข้าที่อยู่กับที่เป็นป้อมรปภอะครับหน้า Science and Technology ครับ
ตรงนกฟลามิงโก้น้ำพุเนี่ย
ตรงนกฟลามิงโก้ที่มันมีน้ำพุอะครับ
เลขอย่างแบตเตอรี่มันไม่เกลี้ยงใบมีดโกนมันเกลี้ยงกว่า
ครับ
อาจารย์แจกหนังสือฟรีให้ลูกศิษย์บ้างสิอย่าขี้งก ก็เนี่ยกูแจกแล้วนี่ไงกูแจกตลอดหนังสือกูก็แจกหลายคนกูก็แจกตอนแรกกูจะเอาเงินกูเองกูจะแจกหนังสือเองแอดมินเนี่ยแต่คุณเล็กเขามาเป็นเจ้าภาพแจกให้ จะแจกมึงทำไมล่ะ กูยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตามึงด้วยซ้ำมีประโยชน์ยังไงกับการช่วยงานกิจการงานพระศาสนาล่ะ
อาคารสถาปัตย์คืออาคารไหนครับ
ประโยชน์ไม่ทำแต่อยากจะได้ของฟรี กูไม่ให้หรอกคนประเภทมึงน่ะ
มันเนี่ยผมอยู่ตรงข้ามกับตึก Science and Technology อะครับ ใช่ครับ แล้วให้ผมตรงเข้าไปแล้วทางไหนต่อฮะ คือ ก็คือขับตรงเข้าไปก่อนใช่ไหมฮะเลยตึกไปอ๋ออ่ะพี่หมีตรงไปทาง ขวาเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจัดงานอะไรกันเนี่ย งานมหรสพ
คือเป็นงานดนตรีของสถาปัตย์หรือเปล่าครับ
อืม
อ๋อ ของพระจอมเกล้าใหญ่หมดเลยเยอะที่